สุดยอดเลยนะครับเอา น่ากินมากอ่ะนะฮะ ขนมจานบินขนมจานบินแขวงสะหวันนะเขตบินเยอะ อืม
อืมจะเป็นยังไง
อืม
เนาะไส้ข้างในกับของกินซุปเลยทุกคน
โอเคฮะ ลองชิมเบิ้ง
เป็นไง
อืม แซ่บอ่ะ ก็ใส่มะพร้าวนำ โอเคฮะ ปลาปลาคอใหญ่นี่บักใหญ่นึง กินเป็นปะ
โยโย่
เจ้าขายยังไหนนี่ขายเป็น
ขีดหนึ่งสี่สิบ
อ๋อคิด อู้
โอเคเอาหมู
เอาหมูสองไม้เนาะเออจะกินตัวอื่นบ่เอาหมูดีกว่าอะไรวะ บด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 เสร็จแล้วกันน้ำแยกน้ำแยกกากกัน ตำซัวตำซัวกับตำมะฮุ่ง
ตำซัว เขากับตำหุ่ง
เอาอยู่ร้านนี่แหละฮะ ร้านริมโอ้โนราโนรานั่งลุ่มโนราโอเค เดี๋ยวมากินเด้อเดี๋ยวมา เป็นหยังบริษัทโหเป็นหยังออกมาออกมาบ่ได้บ่สบายดีแล้ว
สบายดี
สบายดีวันนี้เราอยู่ที่ตลาดอ่าแนะนำตลาดแน่
หัวยอง ก็เลยใส่หมวกปกไว้ทุกคน
ตลาดอะไรเอ่ยนี่ตลาดอะไร สะ
<gasps> สะวันไซ <laughs> ก็เรียกว่าสามัคคีไซ
เออตลาดสวรรค์ไซนะครับตลาดสวรรค์ไซ ก็เป็นสถานที่ที่จะต้องมาอีกสถานที่หนึ่งถ้ามาในแขวงสะหวันนะเขตนครไกรสอนพรหมวิหารตลาดสวรรค์ไซนี่เป็นตลาดอาหารที่มีขนาดใหญ่มากเลยมื้อนี้เข้ามาทั้งโมงก็ เกา สายแล้วสายแล้วแต่ก็ก็ยังมีของขายคนก็ยังหลายขนาดมาสายคนก็ยังหลายเลยนะฮะป้าเดียงได้เฮาย่างไปเบิ่งว่าจะได้แนวอยู่แนวกินอย่างแน่มื้อนี้นะเพื่อจะมีของปรุงสุกให้เฮา แต่ก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้เบิ่งกันนะครับมาทุกครั้งนะครับนี่คือตลาดใหญ่สุดในแขวงสะหวันนะเขต หน่วยละแปดพันมะม่วงป้าป้านี่ฮะปลาเป็นกองเป็นกองฮะปลาซิวปลากด ปลาซิวปลากด ไข่ไก่ระวัง ระวังป้าป้าย่างต่อ มีปลาเขาก็ยังเจอปลาอยู่
มีหัวป่านะหัวปลาแม่
อารมณ์ดีด้วยจ้า อารมณ์ดี
เอาไปเอาไปเอาไปกินยังไงเนาะนี่นะโหปลาเนาะต้มบ่
ต้มแกงส้ม
ต้มแกงส้มโหปลาเพลือเนี่ยนี่
ปลาสบาย
ไงเนาะ ปลาวาย
ปลาหวาย
ปลาสวาย
ปลาสวาย
โหปลาสวายโหปลาสวายแม่นแล้วแม่นแล้ว
ไม่เห็นปลาสวายนะ
ปลาสวายโหมัน
ไม่เห็นหัวมัน
ไปเข้าไปข้างในดีกว่า นี่ขนาดถ้ามาสายนะฮะถ้ามาสายกะยังถือว่าคนก็ยังหลายอยู่เพราะว่ามันยังมีข้างในอีกนะฮะข้างในยังมีอยู่ผลไม้รากไม้หลายหลายฮะตลาดนี้ส้ม ไม่มีแคนตาลูปเลย คอบักใหญ่ ปลาคอ ปลานิล นะ ก็จะเป็นลักษณะแบกระดินนะครับถ้าเป็นในโซนตรงนี้ก็จะแบกระดินเป็นตลาดยามมื้อเช้าบอกไปก่อนเลยว่าสวรรค์ไซนี้มีเฉพาะช่วงเสาร์เด้อมาช่วงแรงกันน่าจะเป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งนะฮะ จักหน่อยมันก็ว่ายแล้วนะฮะปลาจิ๋ม
แล้วนะของแสน
ปลาจิมกับเห็ดนะฮะ ปลาจิมกับเห็ด ปะ แบกระดินตลาดแบกระดินนะฮะ เขาก็ยังได้พวกสำเร็จรูปยังได้ปิ้งป่านะเขาบ่ได้ปิ้งบ่แถวนี้ แบกระดินนะฮะแบกระดิน เบิ่งพักก่อน เดี๋ยวให้น้องปาดย่างนำไปก่อนนะฮะเพราะว่า มันก็ยังจะเสีย บ่ค่อยมีของแล้วเนาะเออ
แน่
<laughs> โอ้ยโหโน่ซ้ำ
จากที่ขาเย็บก็มี
เออขาเจ็บโหเจ็บพร้อม มาเผ็ดมาเผ็ด
กากะลำเด้อ
กะลำกะลำ กะลำเล้ากับป่าฮะ โอ้ ป่ะเดี๋ยวเฮายางแบบผ่านไปก่อนนะครับยางผ่านไปก่อน ก็จะมีของขายก็อยู่ประมาณนี้ครับของบ้านๆนะครับ ของกินแบบหาได้ทุกๆตลาดเลยนะฮะ แต่อยู่นี่จะหลายนะอย่างน้อยฮะโคตรหลายเลย โคตรหลายกว่าตลาดอื่นเลยนะเพราะว่าตลาดใหญ่มาก สวรรค์ใส่ ปลาแดกปลาแดก ปลาแดกนี้แบบว่าสุดยอดเลยกินนี้มาเลยนะฮะกินมาเลยก็คืนมากอ่ะมายังสายๆก็ยังคึกคืนเนี่ยอยู่ นะฮะเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศมะม่วงน้อยนี่นี่ มะม่วงน้อย นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวสำหรับผู้ที่ต้องการอาหารนะฮะพวกที่ต้องการของอยู่ของไซกับมาที่ตลาดนี้แหละสวรรค์ไซนี่ อึ้งน้อยตัวนี้ อึ้งน้อย เอาเรียบร้อยสุดจืดปืดเลยบัดทีนี้ สุดจืดปืดเลยไปใช้อ่ะ ปลาตองปลาตอง ปลาตองเจ้าแม่ปลาตองโอ้ปลานี่ ยังง่ายเลย
อยู่ข้างตู้นี่นะขายน้ำน้ำนี่เด้ตู้สีเหลืองตู้สีส้มนี่
โอเคฮะ
บ่ลักไฟฟ้านี่
ปลาปลาคอใหญ่นี่บักใหญ่เนื้อ สบายดีสบายดี นี่คือปลาไหลปลาไหลญี่ปุ่นปลาไหลญี่ปุ่น เออปลาไหลญี่ปุ่น ปลาไหลญี่ปุ่นแต่ มันเลี้ยงอยู่แถวนี้ อ่าโอเคเขาจะไปย่างไปทางไหนล่ะบัดนี้ เก็บบรรยากาศก่อนไป
เลี้ยวหา
เจ้าหูจักบ่อหยังนี่
ห้างเหรอ
เอียงนี่
มันอ่ะ
หัวโบบ่
อ๋อ
โอ้หัวโบนึกว่ามัน หัวโบสบายดียาย สบายดีปลาลายเนาะอยู่นี่เนาะโอ้โหสวนไส้ เบิ่งเอาโลดใส่ตะกร้าไว้เลย ไป หาแนวกินก้อนบัดนี้ โอ้ จะถือได้ว่าเป็นตลาด มีฮอดแบกระดินนะฮะ แบกระดินก็คือ อยู่ อยู่กับดินเลย กลางผ้าเสร็จแล้วก็ลงขายเลยนะฮะ จักรจันทร์หน้านี้ก็ออกแล้วเนาะ อืม กินเป็นบ่จักรจันทร์ กินเป็นบ่จักรจันทร์ นี่ จักรจันทร์
อาจารย์
กินเป็นบ่ เจ้าขายยังไหนนี่ขายเป็น
ขีดหนึ่งสี่สิบ
อ๋อขีดละสี่สิบขีดละสี่สิบ
นี่เดี๋ยวย่างเจงนะก็ซ้ำ
หายะ
โอ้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 
หายะ
โอ้
เอาหมอ
ปลาคอหน้ายังบ่เอา ยังบ่เอาปลาคอหน้าเนี่ยดีดกันอย่างเนาะ
เอ้ยปกนาลูก
ปลาดีดแห้งคืออย่างเดียว ไป โอเคยังได้ย่างไปต่ออยู่นะครับตลาดใหญ่มากเลยนะครับ สวรรค์ไซ คุณอ่ะเอาไปจนสุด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 คุณเลย ไปทางไหนฮะ ไปเบิ่งของกินเนาะไป ถือได้ว่าเป็นตลาดใหญ่เนาะ ตลาดใหญ่เฮาน่าจะย่างบ่ทั่วขนาดเฮามาสายเฮาตลาดก็ยังมีคนแน่นเอียดเลยนะฮะ เอาละครับ มาซื้อของนะฮะหาในอยู่ในกินนี่เลยนะฮะอย่าลืมซื้อนี้เลยตลาดสวรรค์ไซนะครับอยู่ข้างๆกับคิวรถบขสขนส่งเอ่อนครไกรสอนพรหมวิหารนะครับขนส่งสวรรณเขตนะฮะป้าเดี๋ยวเฮาออกไปน่าจะไปหาเออ นี่ดีกว่า น่าจะไปหาอย่างกินนะครับเมื่อวานนี้กายร้าน เอฟ ซี ไปว่าจะซื้อ ของอุดหนุนเพิ่นนะฮะก็เลยบ่ได้ซื้อซ้ำแต่มื้อนี้เฮาน่าจะ วนกลับไปคือเก่านะ วนกลับไปร้าน เอฟ ซี นะร้าน เอฟ ซี เดี๋ยวเฮาจะย้างผ่านไปทางพุ่นดีกว่าย้างตรงไปเลย ย้างซื้อเลย ไปทางพุ่นหมูอย่างหลายเลยมัมแบะๆเคยเห็นที่ท่าแขกเลยนี่ก็คือแปะๆ
อ่า แม่นแปลก
เขาจะเอาไปแช่น้ำมันจะฟูขึ้นมา
ๆบอก
แซ่บได้เคยกินอยู่ป่ะ
เคยกินอยู่
เคยกินอยู่นะ ละมั้งละมั้งอันนี้รสน้ำแข็งอะไร เห็นยัง เห็นยังเข้ากะเว้าไปเบิดแหละปะ โอ้ย สบายดีมาตามสัญญา มาตามสัญญาโอ้เมื่อวานว่าสิแวะผัด มันแบบติดพันเลยมือซ้ำก็เลยเอาบ่เป็นหยังได้มาอีกมือหนึ่ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มือหนึ่งนะ
มื้อใดก็ได้
เอาละฮะมื้อนี้อยู่ตลาดสวรรค์ไส้ด้านหลังเลยนะครับเดี๋ยวยังไงหาในยูเนกินซะก่อนมีเอ่อหมูมัมไก่นะฮะปิ้งไก่ปิ้งหมูปิ้งตับนะครับปิ้งส้มปิ้งแหนม
สบายดีบ่าวกาฬสินธุ์
ไข่ปิ้งแล้วก็แจ่วน้ำนะฮะอยู่หลังตลาดเลยซื้อเซ็ตสามารถมานั่งกินนี่ได้แต่เฮาน่าจะไปมีมองกินของเฮาอยู่นะครับตลาดสวรรค์ไส้นี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นตลาดที่โคตรจะใหญ่เลยนะครับมีทั้งอาหารสำเร็จรูปนะครับแล้วก็อาหารสดอาหารแห้งเสื้อพงเสื้อผ้าตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตคือว่า one stop service สามารถที่จะมาร่วมกันอยู่ในตลาดแห่งนี้ได้นะฮะโคตรใหญ่เลยนะครับเข้าไปทางในนี่มีตลาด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 ออมเลยแต่วันนี้เราจะมากินอยู่นี่เลยนะฮะเอา เพิ่นปิ้งหมูอยู่ฮะปิ้งหมูอยู่ ปิ้งน่าจะมีปิ้งหมูไหมหนึ่งเอาเดี๋ยวกับน้องสาวเอาเพลอเอาเลอะเจ้าเลอะปิ้งหมูเจ้าเลอะปิ้งหมู
ปิ้งหมูอ่ะปิ้งหมู
เลิกเอาไปอุ่นให้
เจ้าเลอะปิ้งหมูเอาเลอะเลอะ
เอาเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาปิ้งหมูจากอ่า แซ่บๆได้
อึ๊บตัวนี้แซ่บไม่นอนตัวนี้มันกรอบ
ปิ้งหมูแล้วก็เอาอย่างอีก
นี่นี่นี่
ฮะ
อันนี้มั่ง
เอาบ่ล่ะ
อยากบอก
ไส้กรอกเลยนี่ยังไงอันนี้อย่าง
กรอบหวาน
ใส่กรอกหวาน
ไส้กรอกหวานเอาเอานึงก็ได้ไส้กรอกหวานเอาเซตกับไปไปย่าง
โอเค
เซตแล้วก็ไปย่าง
มีหลากหลายเลย
แล้วก็ไอ้อย่างอีก
มีส้มนำ
จะเอาให้ว่าว่าหมูหมูนี่เอาเอาหมูสักสองไม้นะกิน เอาปะเอาเอาหมูสักสองไม้ครับ
ตัวนี้ก็แม่นบ่
ไส้กรอกหวานเนาะ
โอเคเอาหมู
เอาหมูสองไม้เนาะ
ฮะ
โอเค
เออจะจะกินตัวอื่นบ่เอาหมูดีกว่าอะไรวะเอาหมูสองไม้แล้วก็
หรือว่าบ่แม่น แม่นจะซื้อเขาอีกสิบห้าพันเขาบ่ได้รายเงิน
แล้วก็ แล้วก็
เอาหา
ไส้กรอกหวานนั่นแหละ
และกะ
เอ
โอเค
อเอาไป แล้วก็เข้าก็ไปหาตำไปหาอย่างกินนะ
บ่เป็นหยัง ไปถามถามเจ้า
โอเค
เมียข้อยว่าแม่นพวกเราคือกันเหรอ
เอาละฮะจะเดี๋ยวให้เอ้ยเพิ่นอุ่นให้ก่อนนะเขาน่าจะเอาซ้ำนี้แหละ
แม่น
ซ้ำนี้แหละ
กำลังปิ้งเลยคนกำลังเห็ดใหม่ๆ
ขายคู่มือเนาะเอ้ยเนาะ
โอ้ยกายคง
ขายคู่มือเงินเดี๋ยวเอาไปเก็บไปใส่ เงินเอาไปเก็บไปใส่เฮ้ยเงิน <laughs> เงินเก็บเพิ่นเก็บเงินเพิ่นสร้างคฤหาสน์อยู่ตอนนี้น่ะเห็นคฤหาสน์ทางเข้าสวรรค์เขตบ่อันแหละของเพิ่น <laughs> ของเพิ่นเอาโอเคกะก็พอได้มีอาชีพเนาะมีอาชีพบ่ได้ต้องออกไปเฮ็ดงานไกลๆเลยนะฮะ โอเคคนหลายโคตรเลยตลาดทางนี้ ข้างหน้าคือหยังอ่ะข้างหน้า
บอนบดบดหมู
มองบดหมูบ่ โอ้ยเบิ่งไอ้เบิ่ง
บอนบดหมู
ไอ้เบิ่งไอ้เบิ่งมานี่ อ๋อนี่นี่เขาบดหมู เป็นโล่งบดหมูนี่นี่ อ๋อเขาจะบดหมูหมูผสมกับมันหมูนะฮะ แล้วก็มีเครื่องบดอยู่ข้างใน อันนี้เป็นเบื้องหลังสบายดี สบายดีอันนี้โล่งบดหมูเนาะ โอ้ใหญ่สุดเลยในตลาดแห่งนี้เลยนะฮะ ขออนุญาตเบิ้งเด้อโอ้บดหมูบดเบิดเงี้ยนเบิดมือเบิดเงี้ยนเนาะส่งขายไปทั่วแขวงเลย โรงบดหมูได้ยินแต่เสียงตาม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 อันนั้นน่าจะเป็นโอ้มี มะพร้าวตัวน่ะ มะพร้าวกะทิโอ้โรงงานผลิตกะทิอยู่นี่เอง นี่นี่กะทินี่กะทินะสบายดี สบายดีอันนี้โรงงานผลิตกะทิ มะพร้าวลงไปทั้งลูกแล้วก็มีเครื่องอันนี้ บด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 เสร็จแล้วก็น้ำแยกน้ำแยกกากกัน แยกน้ำแยกตอนเนาะนี่เอาน้ำลงแล้ว ปึ๊บแล้วก็เราก็เทลงชูแวบ เสร็จแล้วก็ส่งขายพวกร้านขายขนมนะเฮ็ดขนมขาย เอาโอเคฮะ อันนี้ก็มีตัวนี้อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีป้าตลาดอาหารอาหารซุกตัวนี้อาหารซุกสามารถมานั่งกินได้นะฮะโอเคครับ ไป มะพร้าวเบิ่งกันโลดฮะ ตลาดสวรรค์ไซนะครับ อันนี้ร้าน เอฟ ซี เฮานะครับเมื่อวานเฮาว่าจะมากินกับบริมีโอกาสมากินกันเลย ได้มามื้อนี้ นะฮะได้มามื้อนี้เอา
แปดสิบห้าพัน
บ้าเดี๋ยวเฮาชิมเบิ่งดีกว่า กรอบเลยฮะ
หมูปิ้งกรอบ
อืม อืม มันไม่ต้องมีข้าวเหนียวอืม
ๆแม่
ข้าวเหนียวอายคือหอมๆเนี่ย
เนาะ
อืม
แซ่บแซ่บ
ศูนย์ร่วมเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้ในมองนี้ตลาดสวรรค์ไส้นะฮะ เป็นศูนย์ร่วมเศรษฐกิจขายดีมากของขายนี่แม่ค้านี่อย่างหลายแม่ค้าก็หลายคนซื้อก็หลายนะครับความต้องการก็สูง สบายดีสบายดีไอโอ้ยลืมไปเลยอ่ะ ลืมไปเลยอ่ะลืมกดกล้องอ่ะ เจ้ากินจนสิเบิร์ดเลยเห็นมั้ยนี่
แม่เขากินจนหมดเลยทุกคน
นู่นน่ะโอ้โหหมูเลยท่านี่อืม
อืมแม่เขากินจนหมดเลยแม่
ว้า
แซ่บแห้งกินคนเดียวหมดเลยทุกคน
แซ่บแพงเลยเนาะมี ตำบักหุ่งตำตำข้าวปุ้นอันนี้ตำซัวตำซัวกับตำบักหุ่ง
ตำซัว น้องกับตำมะฮุ่ง
เอาอยู่ร้านนี่แหละฮะ ร้านริมถนนนะครับ โอเคอยู่หลังตลาดสวรรค์ใส่เดี๋ยวยังได้เฮาไปเลาะในเมืองต่ออีกหน่อยไปตลาดอีกแห่งหนึ่งนะเป็นตลาดสโมสรนะฮะหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นอยู่แต่บ่ฮู้จักซื้อ ยังไดไปเบิ่งกันนะฮะเฮาจะพาเลาะสวรรณเขตกันในสวรรณเขตล้วนๆเลยมื้อนี้อ่ะกินกินกินอ่ะกินเร็วๆเด้อกินไวๆกินไวๆ
บ่เตง
อ่า แซ่บแท้ ไปกันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวมากินแน่นอนซื้อร้านยังก่อนร้านมโนตำแซ่บเนาะ
โนรา
โอ้โนราโนรานั่งลุ่มโนราโอเค เดี๋ยวมากินเด้อเดี๋ยวมากินเด้ออยู่หลังตลาดสวรรค์ไส้ฮะ
ขอบใจเด้อ
โดยสบายดีสบายดีขอบใจขอบใจไปไป ไป ตะดันตะดันตันตันตะดันตันตะดันตะดันตันตัน อ้าวอีกตลาดหนึ่งนะฮะที่เดินทางมาที่สะหวันนะเขตนครไกรสอนเราต้องได้มา
สโมสร
นี่คือตลาดสโมสรนะฮะมีของอยู่ของกินอย่างหลายเลยเดี๋ยวพาไปเบิ้ง
ของกินหลายของขายเยอะ
ไปเบิ้งอันนี้เดี๋ยวนะประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงนะช่วงเที่ยงเที่ยง
แม่เที่ยงเที่ยงแล้วตอนนี้เนาะ
ช่วงเที่ยงเที่ยงเฮาไปเบิ้งดูว่ามันมีอาหารอย่างกินเนี่ยแต่เฮาก็กินอิ่มมาแล้วล่ะ อู้ติบข้าวติบข้าว แปดสิบพันบ่นี่นะแปดสิบพันอันนี้ห้าสิบพัน
แปดสิบ อันนี้ห้าสิบอันนี้สามแสน
ห้าสิบสามแสน สามแสน
เอองามเนาะทรงงาม
อ่ะปะเดี๋ยวเบิ้งมี ก็เป็นเมนูอาหารสำเร็จรูปนะอาหารสำเร็จรูป
ปลาดุก
อาหารสำเร็จรูป
หลากหลายเลย
โอ้อันนี้แบบ ข้าวแกงอ่ะเป็นข้าวแกงเลย เป็นข้าวแกง เอามาเอามา
เก๋ใช่
ออกมาออกมา
มีเมี่ยงพร้อมอ่ะ
มีเมียงมีอย่างพร้อม
เป็นของหวาน
มามามา เดินมาเดินมา โอ้นี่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 โดนัทโดนัท กินปะ
เซฟเนาะ
หวานพวกข้าวผมอ่ะ
อิ่มละอิ่มละ
ข้าวผมมากหวานข้าวผมบ่ค่อยมากหวานไปได้โอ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 ้นี่ของหวานเนี่ยของหวานนี่คือของหวานแบบ ดั้งเดิมโบราณโบราณในจักหน่อยมีลอดซองมี
นี่ไม่อยาก
อ่าเสาก๊วยอันนี้น่าจะเป็นไข่นะ
บัวลอย
บัวลอยเจ้าเพื่อนยา <laughs> ขอกบัวลอยเนาะสบายดีสบายดีอันนี้อยู่อันนี้เกิดมาตลาดอ่าสโมสรเนาะ โอ้เดี๋ยวนี้เปิดกันเงี้ยเลยเนาะเปิดเงี้ยเลยมีเพิ่นมีเฉาก๊วยนะมาเคยรู้จักเฉาก๊วยปะ
รู้จัก
รู้จักยืนบ่เคยกินบ่เฉาก๊วย
เคยกิน
มันจะออกแบบ กินบ่ล่ะลองชิมบ่ ฮะ ฮะ
กินบ่ล่ะ
เอออิ่ม
เอ้า
<laughs> เอามาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆนะนี่คืออาหารของหวานบ้านๆเฮานะครับของหวานแบบ
แต่เซฟ
ร่างเดิมแต่แซ่บไม่ใช่กะทิพร้อมกะทินี่ก็เอามาจากตลาดแหละนะไป
มาจากตลาดเลยนะคน
โอ้บะหมี่ใหญ่เส้นบะหมี่เพิ่น สบายดีโอ้บะหมี่บะหมี่หอมๆเลยเนาะนี่กินบะหมี่หอมเลยคุณยาย สบายดีสบายดีปะ ปะเดี๋ยวมาเบิ่งมองนี้กันนะฮะ ก็เป็นตลาดนี่น้อยเนาะ ก็ให้เก็บบรรยากาศเพื่อใครอยากจะมาหาในอยู่ในกินนะครับแถวในเมืองนะฮะมาเที่ยวเอ่อปีการท่องเที่ยวมื้อนี้มื้อที่สองนะฮะก็สามารถมาหาในอยู่ในกินได้ที่ตลาดนี่คือเอิ้นว่าตลาด
สโมสร
สโมสรนะครับตลาดสโมสร
มาแวะย่างซื้อกินได้เนาะ
เลี้ยวเบิ่งนี่นี่หมูหมูโอ้โห ปิ้งหมูแบบควันเลยอะฮะ
หมู
ปิ้งหูหมูปิ้งไส้ปิ้งสามสันปิ้ง หูดังนากากนี่ได้เบิดเลยนี่สามารถที่จะเป็นกับแก้มได้เลยเนี่ย
แม่ไปกับแกมได้เลย
เป็นกับแก้มได้เลยแก้มส่วนมากเอาไปแก้มเบียร์นะเนาะแก้มเบียร์กันเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยนะครับเอา น่ากินมากอ่ะนะฮะขี่มาแล้วเห็นควันนะฮะทางเข้าเนี่ยฮะทางเข้าสวรรค์เขตมาเที่ยวสวรรค์เขตนะครับเห็นควันยังสีอยู่ตลาดสโมสรมีร้านเดียวฮะ ร้านนี้รสชาตินี่ไม่ต้องห่วงเลยขนาดกินนี่ก็ยังหอมมากเลยนะกินหอมสุดๆเลย
ต่อยดังเลยกินแซ่บโคตรแซ่บเลย
ขนมยังนี่
ครับ
บอแมน
ฮะ
ขนมจานบิน
จานบิน
ขนมจานบินอุดหนุนเพื่อนแน่นะอุดหนุนเพื่อนแน่เอาเอาขายยังไงฮะ
ขนมจานบินเอาเนาะ ขายจังไหนบ่
สามก้อนห้าพัน
โอเคเอาเอาสามก้อนมาซิมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอายืนกินนี่เลยบ่ต้องใส่ถุงเอาใส่ถุงเอาหยิบเอาเลยหยิบมาให้เอาสามก้อนวางในนี้เฮาสิกินบ่ต้องใส่ถุงเปลืองเปลือง
เอาเอาเอาสามก้อนเนาะ เปิง
เปลืองเฮาสิกินนี่นี่เลย อ่ะหยิบหยิบเอามาวางข้างหน้านี่เอาปรารถนาหยิบเอามาวางข้างหน้า
โอเค
สามอันสามอัน
เอา ร่อนๆนี่เลยนี่ร่อนๆเลย
เอาร่อนๆมันเป็นขนมจานบินเนี่ยนี่นะ
แต่ว่ากรอบได้แหละนี่กรอบ
ขนมจานบินขนม
ฟังเสียงฟังเสียง
ขนมจานบินขนมจานบินแขวงสะหวันนะเขต ขนมโอ้ยหล่นไปหนึ่งครับว่าแล้ว <laughs> เอาแซ่บอยู่บ่ล่ะกินข้างเดียวมันต้องกินสองข้างได้เออ
เฮาเฮาหลงตกใส่ผามือตัวเอง
เออเอาเอาเอากินกินรสชาติเป็นยังไงเอารสชาติเป็นยังไงบอกบอกรสชาติเป็นยังไง
ยามันตก อืม
แซ่บบ่แซ่บคือขนมครกคุณยายวะ ยังไงอู้ควันนะไดไอซ์ พี่ใส่ไดไอซ์
อืมมีน้ำตาลน้ำ
มีน้ำตาลน้ำบ่
อืมแล้วลูก
กระแซ่บไปแล้วเนาะ
รสชาติหวานหวานหลายพอดี
อ๋ออ๋อ อ๋อไปดิจับกล้องให้แน่เถอะ
อืม
ฮัลโหล ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ขนมจานบินเนี่ยวิธีกินขนมจานบินต้องกัดเข้าไปเลยเพราะว่ากัดเข้าไปแล้วมันจะหอนเนาะข้างในเนาะบุญอ่ะพนักงานกำลังผลิต
แม่กำลังผลิตเลย
เครื่องอยู่กำลังกำลังผลิตจานบินอยู่
อืม
อือ
อืมจะเป็นยังไง
อืม
เนาะไส้ข้างในจะมีสาลี่นำอ่ะเป็นจะแซ่บ
ครับ อืม
เหมือนแซ่บพอเหมือน
แล้วก่อน ออกมันมัน
น้ำฮ้อนมัน
มัน ครับ
แม่น
คนละอัน
ฮะ เนี่ยเอาเสียสละ
อืม อืม
นี่
ไป
ไป จะจะวิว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  เปลี่ยน เปลี่ยนอ้าวไปทุกคนได้จานบินแล้วจ่ายเงินเรือที่เรียบร้อยเนาะ นี่อ้าว
มัสลี
สาลี่สาลี่มันมันนี่เป็นแผ่นเป็นปั้นแบบนี้เลยอะเนาะเออ
อันเท่าไหร่ฮะเนี่ย
สองอันห้าพัน
อ๋อสองอันเอาสองอัน
สองอันห้าเป็น
สองอัน สองอันห้าพัน สองห้าพันอันนี้เผอิญมาอย่างก็
อันมันปั้น
อ๋อมันปันแหมนตามตัวเลย
มันปั้นเลย
มันเสร็จแล้วก็เอามันมันเขียวๆเหลืองๆนี่เนาะมาปั้นเลยเนาะมาปั้นเสร็จแล้วก็จริงๆเลยเนาะ
แม่ แม่
อืมโอ้เบิ่งสองอันห้าพันก็คือว่า
เฮ้ใจเงินขอบใจ
บ่แพงเลยฮะบ่แพงเลย
กินทุกคน
อืมเอาลองมาดู โซโล่โซโล่ เออให้มันตุ้ยกินให้มันตุ้ยกันไปเลย
ฮ้อนอยู่เลย ให้มันโต้ยไปเลยโอเค
บีเอามาบีเออบีคล้ายๆเบอร์เกอร์ป่ะ นี่นะอัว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 
อืม
อัวฮอน
ก็ก็ไปมั่นเลยทุกคน
เออ
ก็ไปมั่นจะเอามาไป
เออแซ่บปะแซ่บปะ
ก็รสชาติก็จะเป็นรสชาติมันเลย
แซ่บปะ
ขอแค่หวาน เป็น เป็นมันหวานอ่ะหวาน
หวานบ่
แม่มันมันที่เป็นหวานแซ่บ
อันนี้จานบิน
กินโชว์หน้าร้าน
อันนี้มัน
แมน
มานี่ครับนี่จะกินอย่างเดียวเลยนะฮะกินอย่างเดียวเลยก็คือตลาดสโมสรแห่งนี้ของกินแบบว่าหลายเลยแห้งแห้งแห้งดึกแห้งหลายแห้งค้ำแห้งหลาย
แมน แมนเขากินลิ้นกระหลายของ แมนมีทุกอย่างเลย
ของนี่จะว่างเข้าไปเลยนะครับ
ของกินชอบกับของกินซุปนะทุกคน
โอเคฮะ ลองชิมเบิ้ง
นี่ไหน
อืม แซ่บอ่ะ ก็ใส่มะพร้าวนำ
เนาะ
ใส่มะพร้าวนำแล้วก็ปรุงเบ็ดเสร็จน้ำตาลพร้อม
อืม
แซ่บครับโอเคฮะมาเที่ยวได้สะหวันนะเขตนะครับ ดินแดนแห่งนี้คือดินแดนแห่งการท่องเที่ยวนะครับปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เป็นอีกปีหนึ่งที่ทางแขวงสะหวันนะครับมี จัดงานปีแห่งการท่องเที่ยวของกับสวรรค์ฟันเฟสนะฮะไป
ไป